สนับสนุนโดยคลินิกเต้านมโรงพยาบาลบางปะกอก 9 อินเตอร์เนชั่นแนล ไทยประกันชีวิต เครื่องดื่มใยอาหารวิสตราดีทีเดลี่ไฟเบอร์
สวัสดีครับเจาะข่าวเด่น 5 โมงเย็น 25 นาทีรายการสดนะครับวันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับหลังจากเกิดกรณีของอดีตหลวงปู่เณรคำซึ่งเป็นประเด็นร้อนคุยกันมาหลายฝ่ายนะครับวันนี้เป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งที่จะได้คุยกับครอบครัวของ อดีตเณรคำเนี่ยนะฮะผมเรียกว่าอย่างนั้นก็แล้วกัน นั่งอยู่กับผมเนี่ยนะฮะอันเนื่องมาจากกรณีที่เมื่อวานนี้และตลอดทั้งวันนี้ก็เดินสายไปตามจุดต่างๆเพื่อจะยืนยันว่าคือบุคคลที่ปรากฏในภาพซึ่งออกมาในช่วงแรกๆของกรณีอื้อฉาว ของอดีตเณรคำที่ว่านี้เนี่ยนะฮะ เขาก็คือใช่หรือไม่ผมก็ไม่ทราบเดี๋ยวจะคุยกันเนี่ยนะฮะ คุณสุริสุขผลนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แล้ววันนี้อยู่กับพี่น้องของอดีตเณรคำเลยนะฮะ อันนี้เป็นพี่ชายคนที่สองนะครับคุณชาญณรงค์สุขผลนะฮะสวัสดีครับ
ครับ
และนี้เป็นพี่ชายคนที่สามวิจารณ์สุขผลนะฮะสวัสดีครับ คนที่สี่ก็คืออดีตเณรคำแต่ทางนี้จะเรียกหลวงปู่เณรคำก็แล้วแต่
อันนี้เนี่ย
ครับ
และสุริเป็นคนที่ห้า
ครับผมครับ
ครอบครัวมีผู้ชายทั้งหมด5 คน
ครับ
ครับ
ถูกไหมฮะมีพี่น้องกันเนี่ย
ครับผม
คนโตอยู่ที่วนนะฮะ
ที่อุบลครับ
อ่ะ ทีนี้ แถลงข่าวยืนยันว่าเป็นบุคคลที่ปรากฏในภาพนี้สุริ
ครับผมครับผมนะครับ
นะ
ครับ
แล้วก็ไม่ใช่เณรคำ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
ครับผม
พร้อมจะตรวจ DNA
ครับผม
นะแต่ ไหนลองทำท่านี้ได้ไหมฮะ อ่ะ ทำท่านี้ได้ไหมฮะ
ได้ครับ
อ่ะถอดแว่นก่อนถอดแว่นเลย
ครับผม
นะฮะถอดแว่นอ่ะพี่วิจารณ์ช่วยถืออ่ะ
เอาถือ ภาพได้ครับ
ดูหน่อยดูจอนิดนึงนะฮะช่วยจับหน่อยฮะ จับภาพเอาจับภาพ หันไปทางนี้หันไปอีกทางหนึ่ง ขออนุญาตนะฮะ ผมขออนุญาต
ครับ
โทษนะฮะ
ครับผมครับ
หันไปทางนี้ฮะ แล้วเงยนิดนึง หลับตา นะฮะ ได้หรือยังฮะเอากล้องจับมามุมภาพได้ยังฮะ มุมได้ยังขออนุญาตนะฮะ มุมภาพเอาจับคู่กับภาพแล้วนะฮะ เงยหน้าอีกนิดนึงฮะโทษนะฮะเงยอีกนิดนึงครับ นะฮะมีอีกนิดนึงนะฮะ ได้ไหมฮะอ้าวนี่นะฮะถือภาพคู่ไว้นะฮะ อ้าว ขึ้นอีกนิดนึงเอาภาพขึ้นอีกนิดนึงภาพขึ้นอีกนิดนึงเปรียบเทียบคู่กันฮะ ภาพขึ้นอีกนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวผมพยายามจะจับนะฮะ หันมาอีกนิดนึงหันมานิดนึงนิดนึงนิดเดียวฮะนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว นะฮะได้หรือยังทีมงานโอเคไหม ถ้าทีมงานโอเคแคปภาพนี้ไว้เดี๋ยวจะเปรียบเทียบกัน นะฮะ อ้าว นี่นะฮะ ในภาพเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นนะฮะว่าทางสุริเนี่ยยืนยันว่าเป็นสุริถูกไหมฮะ พยักหน้าพอ
ครับ
นะฮะ แต่ตรงนี้ไม่มีเนี่ยร่องรอยเนี่ยตรงนี้
เป็นสิว
ในภาพมีจุดเหมือนกับเป็นปลาหรือเป็นอะไรยังไงเนี่ยนะฮะ ใบหู ทีมงานแพ็คภาพนี้ไว้ แล้วผมเดินกลับไปที่นั่งก่อน อ้าวสุริเอาหน้าลงได้ ทำไมถึงเพิ่งออกมา
เพราะว่าผมมีครอบครัวครับ เพราะว่ากลัวจะเป็นอะไรเกิดขึ้นจะมีอะไรครับกันครับนี่ก็เลยมีลูกด้วยครับ2 คนครับ
สุริเนี่ยมีลูกสองคน
ครับ
นะฮะแล้วยังไงฮะทำไมถึงออกมาคือกลัวจะมีอะไรเกิดขึ้นคือ
ก็ข่าวเนี่ยครับข่าวคือกลัวแม่ก็อะไรต่างๆครับ เสียใจอะไรนี่นะครับ
ฮะ
ครับผมก็คิดกับลูกกับเมียผมด้วย ครับ ก็ตัดสินใจออกมาเนี่ยครับ
แต่ก่อนหน้านี้สุริก็อยู่ใกล้ชิดกับเณรคำ
ครับผมครับ
ใช่ไหมฮะก่อนที่จะไปต่างประเทศเนี่ย
ก็หลวงปู่ก็อยู่ที่วัดนะครับผมครับ
แล้วคุณสุริอยู่ที่ไหน
ผมก็อยู่ที่ทรายมูลครับ
อยู่ที่ทรายมูล
ที่บ้าน
ครับที่บ้านครับ
อยู่ที่บ้านเนี่ยนะฮะ
ครับผมครับ
ครับ
แล้วตัวหลวงปู่จริงๆอยู่ที่ไหน
ก็อยู่ที่ขันติธรรมนะครับ
อยู่ที่ขันติธรรมที่อุบลเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
ที่บ้านแล้วก็มาเจอ
ปกติท่านจะมีกิจนิมนต์
ครับ
วิจารณ์ช่วยบอก
ทั้งเดือนก็ว่าได้ตลอดทั้งปีก็ว่าได้แต่ถ้าจุดจะไปอยู่จุดนี้3
ฮะ
วันอยู่จุดนี้2 วันหรือวันหนึ่งจะมีอยู่3
ครับ
งานยังมีครับ
ท่านี้ ผมต้องขอถามย้ำตรงนี้เนี่ยนะฮะ 100% เหรอใช่เหรอ
ครับผม
นะฮะนี่ทำอะไรภาพนี้ทำอะไรสุริ
ภาพนี้อยู่ที่นี่เมาครับอยู่ที่ในโรงแรมในอันรีสอร์ทครับ
เมาเลยนะ
เมา
ครับเมาครับ
นะฮะแล้วผู้หญิงคนนี้ไม่ต้องบอกว่าใครก็ได้นะฮะ
ครับผมครับ
ยังไง ไม่ต้องบอกชื่อเขาก็แล้วกันไปรู้จักได้ยังไง
ครับผม ก็เขาไปวัดไปนี่เนี่ยครับก็เลยนัดหมายกันไปนอนไปนี่เนี่ยครับ
ตอนนั้นเป็นเณรอยู่ใช่ไหมเป็นเณรอยู่แล้วเณรคำก็เป็นเณรอยู่
ครับผม เป็นเณรครับ
เป็นเณรอยู่ด้วยกันถูกไหมฮะ
ครับ
แล้วไปจีบเขายังไง
ก็เขามาก็ส่งสายตาให้อะไร
ส่วนมากจะตักบาตรนี่จะเป็นนะครับผู้หญิง
ครับ ครับผม
เดี๋ยวเอาทางนี้ก่อนอันนั้นตอนนั้นบวชด้วยไหม
ไม่บวช
ไม่ได้บวชด้วยนะฮะ
ทำงานครับ
ครับ
ตอนนั้นยังไง
เขาก็ส่งสายตาทำแบบให้ชอบให้อะไรนะครับก็เลยติดต่อกันไปนะครับไปนอนด้วยกันนี่แหละครับ
ตาส้มตาหวาน
ตาส้มตาหวานใช่ไหมครับผมก็ มันว่านะครับผมก็ทุกโซนดื้อครับแบบ เจรีครับตอนนั้นครับเจรี
อะไรคือตาส้มตาหวาน
ตาส้มตาหวานนี่คือแบบเขาชอบครับเขาทำชอบก็เลย
หนุ่มสาวก็เจอกัน
นัดกันเอาโทรศัพท์มานัดกันไปนอนไปอะไรเนี่ยครับ
เอ้าเราเป็นเณรอยู่ตอนนั้นอ่ะ
ครับผม
แล้วเราบอกเขาว่ายังไง
นะครับ
เราบอกเขาว่ายังไงตอนนั้น
ก็โทรหากันชอบกันเนี่ยครับก็ไปเล่นไปเลยทุกส่วนไปเที่ยวอะไรครับ
สุขสน
เที่ยวกลางคืนเที่ยวอะไรเนี่ยครับ
ฮะ
ครับ
แล้วตอนนั้นถ้าเป็นภาพของสุริจริงหลวงปู่รู้เรื่องไหม
หลวงปู่ท่านก็ปฏิบัติธรรมผมเป็นคนที่ล้างรถครับก็เลยเอาขโมยก็เลยเอารถของท่านนี่ไปเที่ยวไปเลยครับ
เป็นคนล้างรถ
ครับ ครับ
นะฮะ
เป็นเณรนะล้างรถให้ท่าน
รถอะไร ตอนนั้นไปเที่ยว
รถเก๋งเก่าๆครับ
รถเก๋งเก่าๆตอนนั้นยังไม่โด่งดัง
ครับ ก็กำลังจะดังเลยครับ
กำลังจะดัง
ยัง ไม่ดัง
ครับผม
นะฮะแล้วยังไงฮะแล้วไปเจอกัน
ครับผม
นัดหมายเจอกัน
ครับผม
แล้วที่อันนี้ที่ไหนเนี่ย
ที่รีสอร์ทครับ
ที่รีสอร์ท
ครับผม
นะฮะแล้วทำมีอะไรกันไหม
ก็มีอะไรกันครับ
ภาพนี้คือเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ภาพนี้นอนครับ
คือหนุนหมอนเดียวกันถูกไหมฮะ
ครับ
แล้วสุริบอกว่าถ้าเป็นสุริเนี่ยเมา
ครับผม
แล้วยังไงฮะทำไมถึงเมา
นี่ครับ
ก็ดื่ม
ดื่มสุราเนี่ยครับผมก็เขาถ่ายเอาไปโพสต์ในเน็ตในอะไรนี่แหละครับ
แล้วยังไงคือจำได้ไหมวันนั้นเกิดอะไรขึ้น
นะครับ
จำได้ไหมวันนั้นเกิดอะไรขึ้น
ผมก็เมาผมไปกินใน รีสอร์ทครับมันก็นานแล้วก็จำไม่ค่อยได้ครับ ครับก็มาเห็นในเน็ตนี่นะครับ
แต่สุริเห็นไหมว่ามันมีจุดในภาพนี้เนี่ย กับภาพของสุริอ่ะภาพที่แคปไว้เมื่อสักครู่โปรดขึ้นมาดูหน้าจอแล้วจอภาพของสุริสดตอนนี้ไปเป็นจอเล็กนะฮะ ตะกี้แคปไหมฮะแคปไว้ไหม ทำไมอันนี้มีรอยปานเนี่ยของสุริไม่เห็นมีนะ
สิวครับ
สิวตอน
เป็นสิวครับ
อันนี้สิวเหรอ
ครับผมรอยสิวครับ
ทุกคนถ้าเป็น
สิวหัวช้าง
ดำนะแต่ผมยังเป็น
สิวหัวช้างสิวใหญ่ครับ
สิวเหรอ
ครับผม
อ๋อใบหูอ่ะ ใบหูอ่ะของสุริจะไม่มีรอยหยักเท่าไหร่นะอันนี้ในรูปจะหยักๆนะ อ้าวนั่นไง ฮะ
มันก็นานนะเนาะตอนเป็นเด็กตอนนี้ก็อายุ
ผมก็อ้วนขึ้นครับอย่างครับ
ฮะ
อ้วน
ขึ้น30 กว่าแล้ว
ครับ
ใช่เหรอ
ครับผม
ฮะ ใช่ใช่ไหม
ครับ
อ๋อแต่ยืนยันนะฮะอันนี้ใบหูนะฮะ
ครับ
แล้วมีอะไรยังไงอีกเอางี้ หลังจากที่แถลงข่าวเมื่อวาน กรมสอบสวนคดีพิเศษเขาแถลงข่าววันนี้
ครับ
จะไม่รู้สุริได้ฟังหรือยังนะฮะกับครอบครัวได้ฟังหรือยัง พันเอกชัชนันท์เมธีธรรมาภรณ์รองผู้บัญชาการสำนักคดีความมั่นคง DSI เขาบอกเรื่องนี้เอาไว้ฟังพร้อมกันตรงนี้ไหม
ครับ
เขาแถลงวันนี้เองนะฮะฟังดูฮะ
เกี่ยวกับเรื่องภาพถ่ายที่มีปัญหานะครับว่าน้องชายของนายวีรพลคือนายสุริเนี่ยได้มากล่าวอ้างนะครับกล่าวอ้างว่าเป็นผู้ชายเจ้าของภาพนั้นนะครับ คือสำหรับเรื่องนี้เราก็จะเรียกทำการสอบปากคำและถ้าหากว่าผลพิสูจน์ภายหลัง ว่าแท้ที่จริงแล้วเป็นการให้การเท็จก็จะต้องโดน เราดำเนินคดีด้วยนะครับสำหรับน้องชายนะครับ แล้วก็ประเด็นรูปภาพอีกเหมือนกันนะครับจากการที่เราได้ร่วมกับทางผู้เชี่ยวชาญหลายๆสำนักนะครับได้ทำการตรวจสอบภาพเนี่ยพบประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็มั่นใจได้ว่าไม่ใช่นายสุริแน่นอนนะครับมีอยู่6จุดนะครับก็คือ จุดที่1นะครับใบหูของน้องชายเป็นรูปกลมแต่ของเนตรคำมีทรงหยักๆจุดที่2คางมีลักษณะไม่เท่ากันจุดที่3จมูกน้องชายดูลักษณะไม่เหมือนในรูปที่เป็นข่าวแต่ทางด้านเนตรคำเหมือนมากกว่าจุดที่4รูปจุดไฝลักษณะของน้องชายต่างจากในรูปมาก จุดที่5บริเวณหน้าผากน้องชายมีรอยไฝต่างจากรูปที่เป็นข่าวจุดที่6จุดต่างๆตรงกับรูปของนายวิรพลทุกประการเช่นจมูกไฝรูปใบหูนะครับทั้ง6จุดนี้นะครับ
อ่ะ ว่ายังไงฮะสุริ
นี่ครับ
DSI เขาดูภาพแล้วเขาบอกว่าภาพนั้นเหมือนพี่ชายมากกว่า
ยืนยัน เหมือนหลวงปู่
ไม่ใช่ครับผมครับผมจะมาขอโทษ
ว่าไง อ่ะอยากจะพูดอะไรเชิญนะอ่ะ
ครับผม จะมาขอโทษ ที่ผมกระทำ เป็นภาพให้เสียหายจะมาขอโทษชาวพุทธศาสนาครับ
ผิดพลาด
นี่ครับที่ผิดพลาดไปผมเกเรตั้งแต่ ครั้งอดีตครับผมจะมาขอโทษสื่อทั้งหลาย
ชาวโลกประณามนะ
ครับชาวโลกประนาม ที่เกิดขึ้น นี่นะครับ ผมเสียใจครับที่มันเกิดขึ้นนี้ผมก็ขอโทษครับ
แต่เป็นเรื่องบานปลายไปเลย
ครับมันเป็นเรื่องบานปลายใหญ่ขึ้น หลวงปู่ไปประเทศนอกก็กลับมาไม่ได้ นี่นะครับเป็นข่าวนี่ครับ
ใหญ่โตเหลือเกินเนาะ
ผมยังให้มีฝ่ายยุติธรรมนี่ก็มาคุ้มครองหลวงปู่ผมนี่แหละที่จะทำให้ท่านเสียหาย
ไม่เป็นธรรม ขอความเป็นธรรมนะเนาะ
ครับ ขอให้ความเป็นธรรมข่าวก็คือโคมพ่อแม่ก็ไม่สบาย
ฮะ
ครับผม
พี่น้องก็
ทั้งอะไรก็ไปขู่ข่มขู่ที่บ้าน
เสียใจ
ไม่ใครไปข่มขู่
นี่ครับมือข่มขู่ครับ
มี
ใครข่มขู่
ว่าผมว่าเดี๋ยวมึงก็โดนยึดบ้านใช่ไหม
โทรศัพท์เข้าเบอร์บ้านครับ จะยึดบ้าน
ครับ
พี่ชายว่าไงภาพจับของสุริไป
มี
จะแสดงความรู้สึกเชิญฮะแต่คุณวิจารณ์
อย่างนี้ครับ ครับผม
ครับ
ตอนที่ DSI ไปวันหนึ่งหลังหนึ่งวัน ตอนเช้าประมาณ9 โมง
ฮะ
มีโทรศัพท์เข้าไปขอสายแม่
ครับ
จะบอก แม่ขอคุยแม่อย่างเดียวเพราะคุยไม่ได้แม่ไม่สบาย
ครับ
เขาก็เลยบอกว่าอย่างนี้ จะขอปิดคดีเณรคำ จำนวน500,000 บาท ผมก็บอกไม่มีเงินนะครับ ไม่มีเงินก็ขอคุยกับแม่อย่างเดียวคุยกับผมไม่ได้ว่าผมเป็นลูกแม่
ครับ
อะไรผมก็ต้องคุยกับผมเพราะแม่ไม่สบาย
วิจารณ์รับเองรับสายเอง
ครับรับเองครับรับเอง
แล้ว
นี่มันผมต้องเขียนไว้นี่มี เลขบัญชี มีจำนวนเงินแล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์
อันนี้คือโทรมาเขาบอกเบอร์บัญชี
ครับโทรมา ครับผมเขาเป็นลูกน้องนายพันโท
เบอร์โทรศัพท์ อาจจะนี้ไม่ยากถ้าอย่างนี้ตรวจสอบกันได้
เขาบอกงี้ ตรวจสอบได้ครับนี่ผมยืนยันว่าเขาโทร
แต่เขาอ้างว่าทางนี้กำลังบอกมีการเรียกเงิน
เรียกเงิน 500,000 บาท
ค่าปิดคดี 500,000 จริงไม่จริงเดี๋ยวตรวจสอบกันได้ถูกไหมฮะ
ครับ ปิดคะแนนเน้นคำ ได้ครับผมยืนยัน
อันนี้ทำให้ครอบครัวยังไงแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องกลัว
ก็ข่มขู่ไงจะยึดบ้าน
ว่า จะยึดบ้าน
แล้วก็แถมบอกว่า มันจบไปแล้วบ้านหลังนี้เขาอย่างเงี้ย
อัน
ลงท้าย
นี้คุณจดเอาไว้ถูกไหม
ใช่ลายมือผมเอง
ว่าอ้างว่าเป็นลูกน้องใครยังไงเราไม่ต้องไปเอ่ยชื่อนะ
ครับไม่เอ่ยชื่อลูกน้อง
นะฮะ
พันโทแต่ไม่ต้องรู้ชื่อ
พลโทหรือพันโท
พันโท
พันโทแล้วบอกให้โอนเงิน500,000ให้โอนเงินเลย
ครับ ครับโอนเลย
นะฮะ แล้วก็ยังไง
เขาบอกไม่จะคุยกับผม